สวัสดีครับอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมนาย Trin Chan ประสงค์ครับเออรหัสประจำตัวนักศึกษา ห้าสองหนึ่งหกหกแปดศูนย์สามเจ็ดศูนย์ ครับ จะมาแสดงเอ่อวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับเรื่องวิชาเอ่อ เอ อาร์ หนึ่งศูนย์สอง visual study นะครับสำหรับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ ในวิชานี้ครับนักศึกษาแต่ละคนในปีนี้นะครับ จะได้รับมอบหมายให้ไปศึกษาเอ่อวัตถุวัตถุชิ้นหนึ่ง ซึ่งวัตถุชิ้นนั้นนะต้องเป็นวัตถุที่มี mechanic อะครับ มีกลไกศึกษากลไกของมัน อย่างเช่นตัวนี้ครับ ผมเลือกทำปืนซิลิโคน ตัวนี้ผมได้จำลองระบบของปืนซิลิโคนมาครับ ซึ่งเป็นระบบของการบีบครับ แรงบีบของเราจะไปทำให้แท่งไม้เคลื่อนที่ออกไปข้างหน้าครับ โดยใช้การขัดของแผ่นไม้ครับ คือแผ่นไม้มันขัดกัน แล้วพอเราดันแผ่นไม้ออกไป แผ่นไม้มันก็จะไปดันแท่งไม้ให้ออกไปข้างหน้าเรื่อยๆ โดยมีสปริงนะครับ ช่วยไม่ให้เอ่อช่วยช่วยช่วยให้ระบบมันคืนกลับมาที่เดิมได้ โดยที่เอ่อสปริงมีแรงฝืนนะครับ จากการบีบของเรา แล้วก็ตัวที่สองซึ่งเป็นตัว develop ตัวพัฒนาจากตัวแรกนะครับ จากการเคลื่อนที่เป็นแค่ไปข้างหน้าอย่างเดียว ผมก็ได้เพิ่มเป็นไปไปแล้วก็กลับอ่ะไปแล้วเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้วตัวบนก็เป็นเคลื่อนที่กลับมาข้างหลังครับ ซึ่งเป็นการเบิ้ลระบบครับ อาจจะเห็นได้ไม่ชัดกับการทำงานครับ เพราะว่ามันผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะแล้ว ซึ่งเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับ อย่างข้างบนอย่างเงี้ยครับ มันจะเคลื่อนที่กลับมา ส่วนตรงนี้ก็มันก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าครับ ครับ ซึ่งตัว final ของเฟสหนึ่งนะครับ ก็เอ่อโชคไม่ดีครับ คือมันหักไปแล้ว เพราะว่าใช้สปริงเยอะเกิน แล้วก็แรงฝืนจากสปริงมันมีเยอะ มันทำให้แบบไม้หักไปเลยละครับ ก็มาเริ่มที่เฟสสองนะครับ เฟสสองเป็นโจทย์ของที่ต่อยอดขึ้นมาก็คือปรสิต ต้องทำโมเดลที่ติดกับตัวให้ได้ แล้วก็มีขนาดที่พกพาสะดวกไม่เทอะทะ แล้วก็ใช้การทำงานของข้อต่อของร่างกายครับ เป็นตัวที่ทำใช้กับใช้ทำใช้เอ่อปฏิบัติโมเดลเลยครับ ให้เกิดการทำงานครับ อย่างตัวแรกที่ศึกษามาครับ ก็คือติดกับทั้งช่วงแขนนะครับ สังเกตว่าลักษณะมันจะคล้ายๆกับช่วงแขนของเรา แล้วการทำงานของเราก็เหมือนยกแขนขึ้นมาอย่างนี้ครับ แต่ว่าตัวนี้มีปัญหาตรงที่ว่า มันเป็นแรงโน้มถ่วงอะครับ อย่างไอ้ก้านลูกโป่งเนี้ยครับ สมมุติว่าถ้าอยู่ในท่าปกติ บางทีมันก็จะหลุดหลุดออกไปได้เลย เพราะว่าคือมันเป็นแนวตั้ง แรงมันทำในแนวตั้งอะครับ มันก็มีแรงโน้มถ่วงมา มา มา มาเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็มีความฝืด เพราะว่าแขนของเราเวลาใส่เข้าไปแล้วอ่ะ มันจะหมุนฟรีไม่ได้ แล้วทำให้มันรู้สึกอึดอัด แล้วก็ติด แล้วมันก็ล็อกไปทางแขนนะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็ เนี่ยครับ เหมือนกับว่าพอเราพับแขนมันก็จะดันแท่งไม้ขึ้นมา ซึ่งมันก็ยังคงเป็นระบบของปืนซิลิโคนอยู่ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ผมก็เลยลองศึกษาข้อต่อเรื่องอื่นดูครับ มาเป็นตัวนี้ครับ ซึ่งยังคงเป็นระบบรางอยู่เหมือนเดิมครับ แต่ว่าเปลี่ยนการทำงานเป็นจากไอ้ตรงแขนทั้งแขนคิดว่าทำแค่ตรงช่วงแขนช่วงนี้ครับ เนี่ยครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ติดกับตัวนะครับ ซึ่งการทำงานก็คือเลื่อนราง รางมันก็จะมีแท่งไม้อะครับ ที่แบบเป็นกล่องแล้วดันแท่งไม้นี้ให้ไปข้างหน้าแล้วกลับมาด้วยแรงของสปริงที่ยึดอยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งจริงๆมันก็คือปืนซิลิโคนดีๆนี่เองครับ แต่ว่าเปลี่ยนรูปแบบแล้วก็เปลี่ยนระบบอะไรนิดหน่อยเป็นใช้ระบบรางให้มันสะดวกกับการใช้งานกับร่างกายมากขึ้น พอศึกษาตัวนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้ว ผมก็เลยได้เป็นตัว final ตัวนี้นะครับ แต่ว่าคือเนื่องจากว่าตอนนี้ตัว final มันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์แล้ว เพราะว่าเอาไปจัดโชว์ที่ห้องสมุดป่วยมา มันก็เลยพังไปแล้วอะครับ คือมันหลุดออกมาแล้ว แล้วคือมันติดกาวร้อนไปแล้ว มันก็แก้อะไรไม่ได้ ก็เลยสภาพเป็นอย่างนี้ อย่างที่เห็นครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับ ก็คือใช้ระบบเหมือนของตัวที่แล้ว แต่ว่าเพิ่มไปเป็นสองตัวเนี่ยครับ ติดกับมือช่วงแขนเหมือนเดิม โดยที่ลดทอนรายละเอียดบางอย่างที่ไม่จำเป็นออกไป อย่างเช่นความเทอะทะอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้มันยาว แต่ว่าไม่ให้มันแบบเกินมือออกมา ซึ่งการทำงานของมันมันเหมือนกับว่าผมได้ปิดจากตัวที่แล้วที่เป็นแค่ระบบรางอันนี้นะครับ ผมได้เพิ่มเป็นหัวปั๊มขึ้นไป ซึ่งจริงๆมันคล้ายๆการทำงานของปืนซิลิโคนเพราะในหัวปั๊มมีสปริงอยู่ แล้วก็เออมันเหมือนเป็นเครื่องปั๊มน้ำอะครับ ปั๊มอะไรก็ได้ที่เป็นของเหลว ไม่ว่าจะเป็นพวกซอสสำหรับคนทำอาหาร สมมติเราผัดผัดอยู่ เราก็สามารถปั๊มด้วยการอย่างเงี้ยได้ครับ มันก็จะรางมันก็จะไปดัน หัวปั๊มให้ปั๊มสิ่งที่อยู่ในท่อนี้ออกมาครับ ซึ่งจริงๆมันก็มีขวดแล้วก็ติดกับติดกับเออติดกับตรงเข็มขัดได้ด้วยอะครับ ซึ่งก็ตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูคร่าวๆนะครับ การทำงานก็จะเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ มันแอบมีน้ำหยดออกมาเมื่อกี้ก็คือนั่นแหละครับสำหรับการทำงานในวิชวลปีที่ผ่านมาก็สนุกดีครับ แล้วก็เออผมก็ขอบคุณที่คอยดูวิดีโอผมจนจบครับ ขอบคุณมากนะครับ